ว่าเรามาแต่งข้างไอ้ซุ่มแก่ ไม่นี่ละ
ครับ
ข้านี่
ครับ
แก่ลงไปหันมันรถมันสิสไลด์ลงไปเลย
อืม อ่า มันลุยเดะ มันไหลลงเลยเนาะ
นี่เอาตัวนี้มาห้องนี่ละ
อา เอาต้นไม้ต้นใหญ่ๆรองไว้เลยนะ ดันดันดันอัดเข้าไป ให้มันแน่นเนาะ รถแมคโครกำลังแต่งทางยางเด้อครับเนี่ย ลากไม้ต้นบักใหญ่มาทับไว้
อันนี้สนุกสูบน้ำเนาะมันเลิก
ครับแม่น
ว่ามันช่วงมันเลิกได้ห้องสูบ
ลาก
ผมจะไปให้พุ่นก็จะได้
เสือปลามาปล่อย
เออ
<laughs> มักปล่อยปลา ผมจะเอาปลามาปล่อยแล้วเด้อ น้ำเลิกๆเดี๋ยวปลาตัวใหญ่ มันสีกด่างเลย อยากกินเอาเบ็ดดึกเอากับแห แห ตาห่างๆเนาะนะ
อ่า
<laughs> น้ำเลิกๆเด้อเอ้ย แจ๋วบ่ครับพี่น้องอืม
พี่น้องมาตัดเอาไม้ไปใส่โอ้ผู้ใดได้มาเอาเลยเด้อ
ครับ
ไม้ไผ่
อืม จั่งใดก็บ่ทันอยู่แล้วเนาะ
อืม
แบ่งๆกันไปเนาะตา โอ้ แน่นอนได้บ่ได้บุญพร้อมล่ะตาเนาะ คิดแต่ว่าเราเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนำ
คำสอนอยู่นี่แล้วเบิดบ้านก็ได้
ครับ โอ้ ดี
มีน้ำท่วมหกหาเขาจะเขามาตัดเอาไม้นี่เราไปเฮ็ด
อืม อืม
หมองอยู่หมองเศร้า
แต่งดีๆค่อย ค่อยปลูกเอาใหม่
อืม
แม่นบ่
อืม
อำนวยความสะดวกแต่งเต็มที่ให้เขาเจ้าเนาะ ให้รถแมคโครมันเฮ็ดดีๆ
อืม
ค่อยปลูกเอาใหม่ คราวเดียวตั่วปลูกไผ่เนาะ
งาน
อืม เด้อแมคโครกำลังแต่งทางนะครับนี่ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาวางไว้บัดนี้ อัดอัดยางนี่นี่คือทางยางครับ พุ่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยดึงมา
อืม ต้นนี้ก็สิให้ลาดำครับ
แม่น
ลงไปติ เอาไป
ตรวจลงไปเลย
ไว้แต่งทางนี่บ่
แม่น
โอ้ ต้นสะเดาต้นนี้
ห้อง
อืม ตาพัดนี่ครับ นะ ตาพัดผู้เสียสละยอมสละต้นสะเดาต้นนี้ แต่งทางแมคโครยางว่าซั่นครับนี่ เนี่ยต้นนี้แหละครับ นี่ต้นสะเดาต้นนี้ โอ้ ผู้เสียสละครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านท่างามนะครับนี่ตาพัด ผู้เสียสละ
นี่
อ่า
อันนี้บ้านนี่มันจังสิบ่เละ
ครับ
ดึงกอไผ่ไปใส่
อ๋อ ครับครับ อืม อืม โอ้ เอา เอาเหง้าไผ่ไปใส่นำแม่นบ่
แม่น
อ๋อ ครับ ตึกอะบัดนี้ น้องคนขับแมคโครก็ โอ้ เนาะ
ฮะ
แน่นอนแน่นอน
โอ้ สิบ่ตักไรคิวพุ่นติ
ฝีมืออีหลี แม่นครับ มือตักมันใหญ่เนาะตา อืม <coughs> โอ้ย ไอ อืม ตัวน่ะ